สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ.เข้าสวัสดีปีใหม่คณะสื่อมวลชนจังหวัดสมุทรปราการที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนางกรรณิกาเปรมประเสริฐรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสายปฏิบัติการสองและนางสาวฐิติพรเศรษฐลักษณ์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการพิเศษและมวลชนสัมพันธ์พร้อมเจ้าหน้าที่ พี อาร์ ฝ่ายกิจการพิเศษและมวลชนสัมพันธ์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ.เข้าสวัสดีปีใหม่นำของขวัญมามอบให้กับคณะสื่อมวลชนจังหวัดสมุทรปราการในสังกัดสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการศูนย์ประสานงานจังหวัดสมุทรปราการชมรมนักข่าวอาชญากรรมท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการสื่ออิสระเคเบิลทีวีเว็บไซต์และแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆที่ให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์นำเสนอข่าวของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยดีเสมอมาโดยมีนายพีรพัฒน์ฐานิชนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคเป็นตัวแทนสื่อมวลชนมอบกระเช้าของขวัญให้กับผู้บริหารในครั้งนี้ด้วย
รู้สึกยังมาไม่ครบกันยังไม่ครบนะ มาดิมาดิมาดิมานั่ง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 ใครเอาดีมา เดี๋ยวเราครับเดี๋ยวมองหน้ามองกล้องไว้มองกล้องไว้
ครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับพีรพัฒน์ฐานิชนะครับ นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคครับ เอ่อเนื่องในโอกาสปีใหม่ปีนี้นะครับ เราก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ วันนี้ในนามของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนะครับ วันนี้เราก็มามอบกระเช้านะครับ ให้กับทางผู้บริหารสุวรรณภูมินะครับ เราก็ขอให้ทางผู้บริหารสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ทุกคนในองค์กรนะครับ มีความสุขตลอดปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง เอ ซี ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน